พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ผมจะพูดในหัวข้อว่าถ้าอิสรภาพถูกกำหนดไว้ ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาที่เหลืออยู่ สี่ วัน ผมอยากพูดอะไร ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาที่เราได้ร่วมชะตากรรมกันมามากมาย มีความตาย การบาดเจ็บ การสูญสิ้นอิสรภาพ มีเรื่องราวโศกนาฏกรรม มากมาย เรื่องเล่าของพี่น้องคนเสื้อแดง เป็นตำนานที่มิวันที่จะมีใครที่จะเล่าจบสิ้น อาจจะเป็นชั่วชีวิตหนึ่งก็ได้ และก็ตลอดระยะเวลา สิบ ปีนั้น เราก็มีเหตุมากมาย จากความสูญเสียต่างๆ แต่พวกเราเองก็ยังมีความหวัง ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ พวกเราเป็น คณะที่ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน เป็นคนปากกับใจตรงกัน นั่นก็คือการต้องการให้บ้านเมือง ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง แม้ว่า จะถูกเนี่ยนะครับกำหนดว่าเป็นภัยคุกคาม เรื่องความมั่นคง เป็นภัยคุกคามของรัฐ เป็นภัยคุกคามของคอสอช. แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราก็แสดงจุดยืนเหมือนที่เราเคยปฏิบัติกันมาโดยตลอด ว่าเรามีเพียงแค่ความปรารถนาให้บ้านเมืองเดินทางเข้าสู่ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ไม่ต้องถามหาความยุติธรรมตลอดระยะเวลาสิบปีนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยความอยุติธรรม ไม่ต้องถามหาความเสมอภาค เพราะสิ่งที่พวกเราพยายามต้องการ และพยายามอธิบายมาโดยตลอดว่าการต่อสู้ของพวกเราที่ผ่านมานั้น เราไม่ได้ปรารถนาที่จะต้องการอะไรที่มากกว่าใคร เพียงแต่เราต้องการความเสมอภาคความเท่าเทียมให้เกิดขึ้น ผมเคยบอกรัฐบาลภายหลัง จากเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลว่า พวกท่านโชคดีมากที่สุดเพราะว่า คนเสื้อแดงที่เป็นกำลังหลัก ในการต่อสู้นั้น เขาไม่มีวันจะเรียกร้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อสิ่งที่มากกว่าคนอื่น ถ้าคนเสื้อแดงได้อะไรคนอื่นก็ต้องการก็ต้องได้ในสิ่งนั้นอย่างเสมอภาค และเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่จะเกิดความยุ่งยากลำบากใจ เพราะตลอดระยะเส้นทางการต่อสู้นี้เราก็ปฏิบัติเฉกเช่นนั้นกันมาโดยตลอด มาวันนี้ครับ ในท่ามกลางบรรยากาศที่ ผมเองก็ผ่านบทเรียนเรื่องการถูกถอนประกัน มากที่สุด และผมก็ไม่แน่ใจว่า ในทางการเมืองนั้น ใครจะถูกถอนประกันมากกว่าผม ทั้งที่เรื่องราวเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีในข้อหาก่อการร้าย ซึ่งโดยหลักของคดีทั่วไปนั้น ก็ต้องเกี่ยวข้องกับคดีก่อการร้าย จึงจะถูกถอนประกัน แต่นี่นี่นะครับเป็นความพยายาม ที่จะถอนประกันด้วยเรื่องคดีอื่นๆซึ่ง โดยหลัก แห่งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนั้น คดีไหนย่อมเป็นคดีนั้น ถ้านี่นะครับการยื่นถอนประกันเนี่ยนะครับโดยเอาเรื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าเป็นการกระทำความผิด ทำไมไม่ดำเนินคดีกับผมในเรื่องราวเหล่านั้น ทำไมปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับ จนหยิบฉวยใช้มาเป็นเงื่อนไขในการยื่นถอนการประกันตัว ถ้าการพูดดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นการพูดที่ผิดกฎหมาย ทาง ดี เอส ไอ หรืออัยการก็ตาม นะครับก็ต้องดำเนินคดีผมในกฎหมายนั้น เช่นถ้ายุยงปลุกปั่น ก็ต้องดำเนินคดี ข้อหายุยงปลุกปั่น ถ้าดูหมิ่นหมิ่นประมาท ใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เกิดความเสียหายเขาก็ต้องใช้สิทธิ์ดำเนินคดีกับผมในข้อหานั้น แต่บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับ ตั้งข้อกล่าวหาอีกเรื่องหนึ่ง แต่กลับมายื่นถอนประกันตัวกันอีกเรื่องหนึ่ง และมีหนำซ้ำ คนที่มายื่นถอนประกันผมอย่างพุทธอิสระเนี่ย ต้องคดีเข้าเก้าข้อกล่าวหาโทษมากกว่าผมสิ แต่อัยการไม่ยอมสั่งฟ้องอะ เมื่อพุทธอิสระไม่ได้อยู่ในในศาลในระนาบเดียวกันกับพวก อีกห้าสิบสี่คนจึงไม่มีเงื่อนไข สามารถทำอะไรก็ได้ สามารถพูดอะไรก็ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกท่านมีความต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าผมกระทำความผิดตามเหตุผลของการยื่นเพิกถอนประกัน ใครจะเป็นโจทย์ผมอะ และทำไมกฎหมายก่อนหน้านี้ตามที่คุณตั้งข้อกล่าวหาว่ายุยงปลุกปั่นเนี่ย ทำไมคุณไม่ดำเนินคดีกับผมอะ หมิ่นประมาทแล้วทำไมเนี่ยนะครับดูหมิ่นหมิ่นประมาทเนี่ยความนะครับความจริงคนได้รับความเสียหายเนี่ย ถ้าอ้างว่าได้รับความเสียหาย ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผม ในเรื่องเหล่านั้น แต่นี่มาถอนถอนประกันในคดีก่อการร้าย มันมีที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักแห่งความยุติธรรมทั้งปวงนั้น ใครทำผิดข้อหาอะไร ก็ต้องถูกดำเนินคดีในคดีนั้นๆ แต่ความพยายามจาก ดี เอส ไอ จากอัยการ โดยเนี่ยนะครับการยื่นของพุทธอิสระก็ตาม เอาความผิดอีกกรณีหนึ่ง เพื่อจะไปเพิกถอน การประกันตัวอีกคดีหนึ่ง ท่านปฏิบัติอย่างนี้อย่างเสมอภาคกันทุกคดีในประเทศไทยแบบนี้ไหม ผมยกตัวอย่างเช่นว่า นะครับ ใครก็ตามเนี่ยครับต้องคดีอยู่ในชั้นศาลในคดีอื่นนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาไปกระทำสมมุติว่าเขาไปทำความผิดในคดีอีกคดีหนึ่ง เวลาจะถูกถอนประกันนั้นไปถอนประกันอีกคดีหนึ่ง เขาก็ต้องตั้งต้นดำเนินคดีที่เขาก่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถ้าเป็นเหตุซ้ำไม่ให้การประกันตัวเพราะผิดซ้ำ มันต้องมีคดีใหม่ขึ้นมา แต่กับพวกผมดูเสมือนหนึ่งว่า เป็นตาสีตาสายายมายายมีเนี่ยนะครับอยากจะทำอะไรก็ได้ ลองนี่นะครับนักกฎหมายลองช่วยคิดกันหน่อย แม้ว่าภาษาว่าใช้เงื่อนไขนี้ก็ตาม แต่ยุยงปลุกปั่นจนเกิดความปั่นป่วนในราชอาณาจักร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่ง ยี่สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย มีอะไรปั่นป่วนในราชอาณาจักรบ้าง ฮะ แล้วถ้าหมิ่นประมาทใครก็ใช้สิทธิ์ฟ้อง ก็มีคนก็ฟ้องผมเต็มกันไปหมดผมก็ฟ้องคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับต้องปฏิบัตินะปฏิบัติต่อผมเนี่ย ตามกฎหมาย แต่ไม่ใช่ละเว้นการปฏิบัติของบางพวก แล้วไม่ปฏิบัติต่อผมตามกฎหมายสิ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้วิตก ว่าจะต้องไปติดคุก เคยติดมาแล้วสองรอบเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะต้องไปเจอในสิ่งที่น่าตกใจ เพราะเราก็ได้ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วถึงสองครั้ง ในชีวิตนี้ ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วันที่สามตุลาคมนี้ผมก็ จะเดินทางไปยังศาลอาญา เพื่อจะไปขอความยุติธรรมจากศาล จากการไต่สวนเนี่ยนะครับตามสำนวนที่ ดี เอส ไอ ยื่นในอัยการ อัยการยื่นต่อศาล ในการตั้งข้อเนี่ยนะครับกล่าวหาถึงสามสิบสองหน้า แต่เป็นเรื่องของผมเกือบจะร่วมสามสิบหน้าครับมั้ง ดังนั้นครับ แค่หลักกฎหมาย นะครับโดยวิญญูชนเข้าใจกันง่ายๆนะครับถ้าต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ถ้าผมผิดจราจกฎหมายจราจรไม่ข้ามทางม้าลายสมมุติ จะต้องมาถอนประกันตัวผมในคดีก่อการร้าย ไอ้นี่กรณีทำความผิดนะ แต่นี่ไม่มีการถูกดำเนินคดีเรื่องที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาเลย แต่ไปถอนประกันตัวอีกคดีหนึ่ง และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ คดีก่อการร้ายไต่เนี่ยนะครับไต่พยานฝ่ายโจทก์มาหกปีแล้ว ยังไม่มาถึงนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวผมว่ากระทำความผิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความที่ผมต้องการ จะพูดกับพี่น้องว่า เราต้องการแสวงหาความยุติธรรม แม้ว่ามันจะอยู่ไกล นะครับหรือว่าจะต้องไปเรียกหาความยุติธรรม จากในเรือนจำ ผมก็ไม่มีทางเลือก แต่ผมต้องการจะพิสูจน์ว่า บ้านเมืองนี้มันจะเดินได้ด้วยหลักนิติรัฐนิติธรรม ถ้าความยุติธรรมมันไม่มันไม่บังเกิดเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหากันไปหมด ผมไม่ต้องการว่าเอาละ นะครับบางคนอธิบายว่าสนธิลิ้มทองกุลถูกขังแล้วลูกสุเทพเทือกสุบรรณ ถูกศาลสั่งจำคุกแต่ยังได้รับการประกันตัวมา บอกว่าต้องเอาทุกฝ่าย ทีนี้ถึงคิวนปช ผมถามว่าสนธิและลูกสุเทพนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองทั้งคดีไหมที่ถูก นะครับถูกขังแล้วก็ถูกศาลสั่งจำคุก เรื่องใช้เอกสารเท็จกู้กรุงไทย เรื่องรุกที่เขาแพง ของผมนี่เป็นคดีทางการเมือง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมายเรื่องอื่น อธิบายว่าต้องการเอาทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคกัน ผมไปใช้เอกสารเท็จกู้กรุงไทยอ่ะจะได้เสมอภาคกัน ผมไปรุกป่ารุกเขาอ่ะ จึงจะได้เอาความเสมอภาคกันอ่ะ อธิบายตรรกะมักง่ายที่สุดแต่ถ้าเอาคดีเนี่ยนะครับ เก้าคดีเข้าเก้าข้อหาเนี่ยที่กปปสโดน คดียึดสนามบินของพันธมิตรในคดีอาญาเนี่ยนะครับ คดีแพ่งนี่ไปไกลแล้วเนี่ยปฏิบัติอย่างเสมอกันดิ ถ้าจะเล่นงานนี่นะครับแบบว่าเอากันทุกฝ่าย ต้องเอาคดีเนี่ยครับเก้าข้อหาของกปปส คดียึดสนามบินยึดทำเนียบของพันธมิตร แล้วคดีก่อการร้ายของนปช อันนี้แหละครับจึงมาเทียบบริบทเดียวกันได้ไอ้นี่เรื่อง กู้กรุงไทยใช้เอกสารเท็จรุกเขาแพงต่อไปถึงคิวนปชแล้ว แล้วเป็นเรื่องอะไร ถ้าผมเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไงว่าผมใช้เอกสารเท็จกู้กรุงไทยเนี่ยคนมาเล่นงานผมได้ บอกว่าเห็นไหมเอาสนธิเสมอกัน แต่นายจตุพรเนี่ยนะครับไปกู้กรุงไทยที่ไหนอ่ะ หรือคดีรุกเขาแพง ผมอะครับจะไปรุกที่อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในชีวิตเนี่ยมีที่ที่เป็นของตัวเองแท้ๆเนี่ย ยี่สิบสี่ตารางวาเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าการอธิบายตรรกะที่มันเลวร้ายที่สุดก็ว่า จะจัดการทุกฝ่าย อย่างเสมอภาคและและไอ้สองฝ่ายนั้นโดนข้อหาอะไร คดีการเมืองเนี่ยครับทางอาญามันไม่ไปถึงไหนไง ดองกปปส เนี่ยนะครับและก็ไม่มีวี่แวว คนอื่นเนี่ยนะครับร้องความเป็นธรรมไม่ให้ ตอนนปชร้องขอความเป็นธรรมไม่ให้กปปส ร้องไป สองปีก็ไม่ได้ทำอะไรรำวงกันอยู่นั่น และมีหนำซ้ำให้คนกปปสเนี่ยมายื่นถอนประกันผมเนี่ยในคดีอื่นในข้อหาอื่นนะ ถ้าผมมีทำความผิดเรื่องเกี่ยวคดีก่อการร้ายสิครับ จึงมาเพิกถอนการประกันตัวผม ไอ้นี่คดีอื่นก็ไม่ได้มีการดำเนินคดียุยงปลุกปั่นเนี่ยนะครับ ดูหมิ่นนี่นะครับ อะไรใครเนี่ย ก็ไปใช้สิทธิตามช่องทางกฎหมายนั้น และตลอดระยะเวลาเนี่ยครับ ปีเศษ เกิดอารมณ์เนี่ยนะครับอยากถอนประกันรวมเหตุการณ์ปีหนึ่งมันมีที่ไหนล่ะกฎหมายแบบนั้น ผิดเรื่องไหนก็ต้องดำเนินการในเรื่องนั้น ไอ้นี่รวบรวมปีแล้วมายื่นถอนประกันในอีกคดีหนึ่ง และไอ้คดีอื่นก็ไม่ได้ดำเนินคดีระหว่างทาง ผมว่านี่นะครับ ถ้ากระบวนการในบ้านเมืองเรามันเป็นแบบนี้ มันมีปัญหาแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่า พวกต้านรัฐบาลหวังติดคุกแล้วอ้างสิทธิมนุษยชนไปฟ้องโลก ผมบอกว่าท่านเข้าใจผิด ถ้าพวกท่านไม่จับขังคุกนี่นะครับใครก็จะไปร้องกับสิทธิมนุษยชนของโลกได้ เพราะมนุษย์จักต้องการเสรีภาพ แต่ว่าเนี่ยนะครับ การถูกจำกัดอิสรภาพมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับผู้รักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่พวกเราพยายามเนี่ยนะครับ ต่อสู้กันมาโดยตลอดและก็ถูกกระทำซ้ำกันมาโดยตลอด ไม่ว่าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการก็ตาม ความอยุติธรรมแบบนี้ และกระบวนการเนี่ยครับที่เราเรียนรู้กันมา ไม่ว่าจะเป็นตำรากฎหมายในมหาวิทยาลัย หรือแม้แต่กระทั่งการทำหน้าที่เนี่ยนะครับในการตรากฎหมายมาแล้วก็ตาม ถ้าจะเล่นงานคนเขาเนี่ยนะครับที่ความเห็นเป็นปฏิปักษ์ที่ต้องจัดการกันนะ ลองฟังดีครับพี่น้องดูย้อนหลังที่ผมอ่านสามตอนให้ฟังนะ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยนะครับ มันต้องมีเหตุแห่งความเป็นจริง ถ้ายุยงปลุกปั่นเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับ ไปแล้ว นี่ก็ไม่โดนอะไร คดีหมิ่นประมาทที่หยิบยกขึ้นมากล่าวอ้างนะ ก็ไม่มีอะไร มีผู้ท้าอิสระเพิ่งไป ให้ทนายไปแจ้งที่นครปฐมไม่กี่วันมาเนี่ยหลังจากการยื่นถอนประกันตัว ไอ้นั่นเนี่ยนะครับก็ดูช่องทางแล้วสู้คดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า เรื่องราวทางการเมืองอื่นๆอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้สนใจ คำวินิจฉัยเนี่ยนะครับเรื่องอำนาจหน้าที่ของสว ในการที่จะปลดล็อกเนี่ยนะครับเสนอนายกนอกบัญชีได้ แล้วก็ไม่ให้เสนอชื่อนายกแต่ปลดล็อกได้ อย่าไปสนใจ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันก็มีสส ที่จะเอานายกคนนอกอยู่แล้ว มันไม่ได้สำคัญอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร เพราะมองเห็นปลายทางแล้วว่า วิกฤตของชาติเป็นอย่างไรและตัวผมเองก็ประกาศชัดเขาเป็น ราษฎรเต็มขั้นเป็นประชาชนเต็มขั้น นะครับไม่ประสงค์จะลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ภายใต้กติกาเฉกเช่นนี้ ก็จะทำหน้าที่ประชาชนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือ สิ่งที่อยากจะพูดในเวลาสี่วันที่เหลืออยู่ถ้าอิสรภาพถูกล็อกไว้ในวันที่สามตุลาคมนี้พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ